Pas de soleil, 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 pas de soleil.
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับหายไปหลายวันเลยนะฮะก็มัวแต่ยุ่งกับงาน โรงเรียนนะฮะคือใกล้จะเปิดเทอมในวันที่7แล้วนะครับก็เลย จะต้องเตรียมวางแผนนะครับในเรื่องของการ คัดกรองการตรวจวัดเชื้อแล้วก็ในเรื่องของ มาตรการคุมเข้มนะครับเกี่ยวกับทางโรงเรียนโอเคในวันนี้ก็ยังไงก็ มาเจอกับเพื่อนๆแล้วนะครับมีงานลูกค้าเข้ามา1ลำนะครับนานเลยนะฮะกว่าจะมีงานเข้ามา วันนี้ก็เลยมารีวิวจะแกะกล่องให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าสภาพฮอเนี่ย ที่ส่งมาเนี่ยมันมีสภาพเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ก่อนอื่นฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกด Subscribe กดเข้ามากันรัวๆเยอะๆเลยนะฮะ ก็ ที่ผมทำค้างไว้ในคลิปที่แล้วก็คือการให้ความรู้เรื่องของการตั้งค่ารีโมทเนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะรีวิว ในเรื่องของการเซตกล่องอะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆแต่ว่าช่วงนี้ต้องขอประทานโทษเพื่อนๆชาว FC เอกสายหมุนมากๆเลยนะครับ คือ ปกติเนี่ยผมจะทำคลิปเนี่ยก็คือวันทุกวันเลยทุกวันนี้คือผมต้องมีคลิปมาตลอดแต่ช่วงนี้ก็คือว่างานมันก็ยุ่งนิดนึงผมไงก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ลืมนะฮะก็ยังอยู่กันอย่างนี้ตลอดไปนะครับแต่ว่าอาจจะ บางช่วงก็ หายไปบ้าง 2-3 วันอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ถ้าเพื่อนคนไหนที่ คืออยากจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็แอดไลน์กันเข้ามาได้ นะครับหรือโทร กันเข้ามานะครับผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ทางด้านล่างของคลิปนะครับเพื่อนๆก็โทรมาสายตรงได้เลยนะครับจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องการ ตั้งค่าต่างๆในเรื่องของอาการหางอาการฮอหรืออะไรก็แล้วแต่สารพันปัญหาของเฮลิคอปเตอร์นะครับอ่ะไม่ต้องให้เสียเวลาเนาะก็เดี๋ยวผมจะแกะกล่องฮอลำนี้ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าฮอลำนี้ที่ส่งมาเนี่ยสภาพมันเป็นยังไงนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยที่ผมคุยกับ ลูกค้าไว้เนี่ยก็จะเป็นฮอ TAROT 450เนาะ ก็จะเป็นฮอสปอร์ตนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมหาคัตเตอร์กัน กล่องที่ส่งมาสภาพมันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ก็จะเป็นกล่องสีขาวแล้วก็รบกวนอย่าโยนนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการโยนกล่องเนี่ยตรงนี้มันควบคุมยากนะครับเพราะว่า เดี๋ยวผมหาคัตเตอร์กัน เพราะว่าการโยนกล่องเนี่ย มัน ก็เห็นมีทุกที่นะฮะ พอโยนมากล่องก็พังเสียหายบางทีก็สภาพข้างในก็ แตกพังก็ จริงๆแล้วผมก็ไม่อยากจะให้ของมันพังนะฮะ แต่ทำไงได้เนาะ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะฮะกับกล่องใบนี้นะครับ อันนี้ส่งมา เป็นของเคอรี่นะครับเคอรี่เนี่ยจะมีหน้าตาสติกเกอร์ที่ติดจะเป็นแบบนี้นะครับก็จะมีเป็น ตัวบาร์โค้ดด้วยนะครับเอาไว้ยิงเวลาเราตรวจเช็คของว่าของเราถึงไหนแล้วอะไรประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะดูประเมินก่อนนะครับว่าฮอลำนี้มันต้องทำอะไรบ้างนะครับมีอะไรเสียหายบ้าง แต่ว่าที่เขาถ่ายคลิปมาให้ผมดูเนี่ยก็คือฮอลำนี้บินได้ปกตินะครับ แต่ว่าที่ส่งมาให้เนี่ยที่คุยกันเกริ่นๆก็คือฮอไปตกมา ก็จะมีตัวฮอ แล้วก็มีกระดาษปั้นๆนะฮะมีแค่นี้นะครับไม่มีอะไรเลย มาแกะกันเลยนะฮะ โหมัดมาดีมากนะฮะไม่รู้จะเริ่มแกะตรงไหนก่อนเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาประเมินกันนะครับว่าฮอลำนี้ควรจะต้องอัพอะไรบ้างและมีอะไรเสียหายบ้างนะครับเดี๋ยว เรามาดูพร้อมๆกันเลย แล้วก็เรียนรู้มาไปพร้อมกันนะครับ สำหรับมือใหม่หลายๆคนที่โทรเข้ามาถามผมนะครับ เรื่องของราคาแล้วก็งบประมาณเนี่ยคือผมจะเจอคำถามเนี่ยเป็นคำถามที่เยอะมากๆนะครับ พี่เอกหามือสองให้ผมหน่อยสิ พี่เอกมีมือสองฮอมือสองบ้างไหมอะไรเงี้ยนะครับผมก็จะเจอคำถามอย่างนี้เยอะนะฮะ ตอนนี้ก็คือ ที่บอกไปก็ ตอนนี้ฮอมือสองผมก็จะมีตัวคอบบ้าอยู่ลำหนึ่งนะฮะ เป็นไซส์500เดี๋ยวผมจะหยิบมาให้ดูตอนท้ายคลิปนะครับ บินได้ปกตินะฮะแต่ผมไม่ได้มีเวลาบินเลยช่วงนี้งานยุ่งมากนะครับเลยไม่ค่อยได้บิน แต่บินได้แน่นอนเพราะผมบินอยู่นะฮะ แต่หลายคนก็โทรมาสอบถามแต่ฮอลำเล็กนะฮะ 450 อะไรอย่างเงี้ย X360 380 มีมั่งไหมนะฮะ ก็ตอบได้เลยว่าตอนนี้ไม่มีเลยนะครับ โหพันมาดีมากนะฮะ ใช้เวลาแกะพอสมควรเลยนะเนี่ย โอ้ย จริงๆแล้วแพ็คมาไม่ต้องพันขนาดนี้ก็ได้นะฮะ พันแค่พอ ม้วนๆแล้วก็ ติดกาวแค่บางจุดเท่านั้นก็พอ นะครับ มันก็จะแกะยากนิดนึง ใช้เวลาในการแกะ ครับก็ จะเสร็จละ ใช้เวลานิดนึงนะฮะโหแพ็คมาดีมากนะฮะ อ๋อแพ็คมาพร้อมวิทยุ วิทยุอยู่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวอันนี้มันเทปพันสายไฟนี่พี่ <laughs> โอ้โห ครับตอนนี้ผมก็แกะ ออกแล้วนะครับบางทีผมต้องตัดในส่วนที่ไม่จำเป็นออกนะฮะในคลิปเนี่ยก็คือมันจะใช้เวลานานเกินไปนะครับ ทีนี้ในส่วนของวิทยุนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน พี่เล่นเอาถุงก๊อบแก๊ปมาห่อด้วยนะเนี่ย แล้วก็เทพันสายไฟโอ้โหปิดผนึกแบบ <laughs> แทบจะไม่ต้องแกะกันเลยนะพี่โอ้ วิทยุเป็น Fly Sky i6X นะฮะ โอเค ในส่วนวิทยุนี่คือไม่ต้องพูดกันนะฮะก็เดี๋ยวมาพูดที่ตัวฮอกันเลยดีกว่า ฮอลำนี้จะเป็นระบบหางเพลานะครับ จะเป็นระบบหางเพลาซึ่งการทดสอบ ตอนแรกนี่คือ ผมจับตัวนี้ไว้นะครับ นี่ครับ มันจะชอบรูดนะฮะเนี่ย เวลาบินเนี่ยมันต้องมีรูดข้ามร่องอยู่แล้วนะฮะ เนี่ยนะครับ เนี่ยปัญหาในระบบเฟืองนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะไม่แม่นยำพอเราบินในหางมันก็จะกระดึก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 อย่างเงี้ยตลอดนะฮะเพราะว่ารอบมัน ไม่เนียนนะครับ ทางแก้ปัญหาก็คือก็ต้องอาจต้องถ้าเราคิดจะใช้เป็นดอกจอกต่อไปเนี่ย เราก็ต้องขยับรองแหวนอะไรเงี้ยให้เฟืองมันชิดกันมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เดี๋ยวผมดูอาการเบื้องต้นนะครับในเรื่องของหาง ใบเป็น2แฉกนิดนึงนะครับ อาจจะต้อง เปลี่ยน center hub นะครับ เนี่ยดูด้านข้างมันเป็น2แฉก แล้ว ก็มีอาการสั่นด้วยนะครับอาการสั่น แต่พอมันเหวี่ยงใบพัดไปแล้วมันก็ไม่ค่อยสั่นแล้วนะ เดี๋ยวต้องทดสอบด้วยการบินนิดนึงก็ได้นะฮะ น่าจะไม่มีอะไรมากนะในส่วนของหางนะครับ ทีนี้ มีขาสกีหลุดนะครับ นิดนึง มอเตอร์เป็น Scorpion นะ servo กันหาง KST 565 นะครับ ก็ ถือว่าก็โอเคอยู่นะ servo กันหางตัวนี้ servo ยก pitch ก็เป็นของ KST 215 เป็น arm มารูนะครับนี่ครับ arm มารู แล้วก็มี กล่อง K-bar น้ำเงินลำนี้ถือว่าชุดไฟก็ค่อนข้างที่จะเทพนะฮะ แล้วก็ speed นี่จะปั้นๆมาเหมือนก็เป็น Hobbywing 60 แอมป์เนาะหรือ 50 แอมป์เนี่ยประมาณนี้แหละ แพลทินัมนะครับเดี๋ยวต้องลอง test ดู เดี๋ยวผมจะลองเสียบแบตเปิดวิทยุเสียบแบตให้เพื่อนๆได้ดูก่อนเนาะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะเช็คเบื้องต้น ในการเช็คขั้นแรก เป็นฮอนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันตั้งไอ้นี้หรือยัง Assign Switch โฮนก็ตั้งแล้วนะครับโอเค ตอนนี้มาเปิดเสียบอ้าว ไอตัวนี้ยังไม่ได้เสียบ เดี๋ยว receive ยังไม่ได้เสียบนะครับ มันมี receive อยู่แล้วนี่ อ๋อโอเคมี receive แล้วอ๋อนี่มาอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มี receive อยู่ในหออีกตัวหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวเสียบแบตเลยนะฮะ พอตัดโฮนแล้วก็จะไม่หมุนนะครับ แต่ว่าดูองศาของ swash plate เนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะเอียงนะครับ เราต้องมาตั้ง swash trim ใหม่ ก็ servo ทำงานได้ปกตินะครับ แต่ว่า main shaft คดไหม main shaft รู้สึกว่าจะคดนิดนึงนะ แต่ก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะ เดี๋ยวมาดู spindle กันดีกว่าว่ามันคดไหมฮะ เดี๋ยวผมไปหยิบไขควงก่อน blade ไม่มีเนาะ เดี๋ยวต้องหา blade ใส่ให้นะฮะ เดี๋ยวเช็ค อ๋อ arm ตัวนี้มันมีเคลื่อนนะครับ ต้องขันให้แน่นกว่านี้ โหทำไม spindle มันขันไม่ได้ล่ะ มันจะต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างแล้วล่ะ นะครับในเรื่องของ spindle เนี่ย เดี๋ยวหาไขควงก่อนนะฮะ โอเคผ่านนะครับในเรื่องของชุดไฟนะครับเดี๋ยวผมจะลองเร่งดูซิว่ามันหมุนไหมฮะ ก็ปกติดีนะ ก็น่าจะต้องเซตนิดๆหน่อยๆก็น่าจะบินได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมดึงแบตออกนะฮะ เดี๋ยวจะลองถอด spindle มาดูนะครับว่ามันทำไมมันถึง หมุนไม่ได้เลยเนี่ยมันหมุนไม่ได้เลยนะฮะ ก็มีในเรื่องของระบบ mechanic นะครับที่อาจจะต้อง ปรับนะครับ ทำไมน็อตข้างหนึ่งมันใช้เบอร์หนึ่งอีกข้างหนึ่งมันใช้เบอร์หนึ่งล่ะ เดี๋ยว นี่ 1.5 ใช่ 1.5 อันนี้เบอร์2อ๋อ spindle คดครับ นี่เห็นเลยนะฮะตอนเวลาผมหมุนนะครับ ดูนะครับมันจะกระดึบกระดึบกระดึบ เนี่ยครับ spindle คด เดี๋ยวผมจะต้องเปลี่ยน spindle อาจจะต้องดู main shaft ด้วยนะครับว่ามันคดหรือเปล่า นะครับ ครับก็รีวิวผ่านพ้นไปนะครับกับ TAROT 450 ของลูกค้านะครับซึ่งเอามา ให้ผมซ่อมเซตนะครับ ลำนี้ที่ดูเผินๆเนี่ยก็อาจจะต้องมีในส่วนของดอกจอกนะครับ อาจจะต้องเปลี่ยน แต่ว่าเดี๋ยวลองบินดูก่อนอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะฮะเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เล่นรอบสูงมาก ก็บินได้อยู่ถูๆไถๆไปนะฮะ แล้วก็ ชุดน็อตหางนะครับ จะต้องขันให้แน่นกว่านี้นะฮะ แล้วก็ตรงขาสกีเดี๋ยวต้องเปลี่ยน แล้วก็ตั้ง arm ใหม่ เพราะว่า arm ในตัวอารูเนี่ย บอกเลยนะว่าพอเวลาเราบินกระแทกกระทันแรงๆเนี่ยมันจะมีข้ามนะครับ ข้ามร่อง ทางที่ดีเนี่ยผมแนะนำให้ใช้ arm เป็นพลาสติกดีกว่า นะครับ เป็น arm ของมัน เป็น arm พลาสติก มันจะเข้าร่องฟันของมันพอดีเป๊ะเลยนะครับ อันอย่างนั้นจะดีกว่า ถ้าเรามาใส่ arm อลูเนี่ยคือมันสวยจริง แต่ว่าพอเวลาเราบินกระแทกขึ้นลงแรงๆเนี่ย มันจะเพี้ยนทันทีนะครับ แต่ถ้าเกิดถ้าเราขันแน่นจนเกินไปเวลาเราไปตกเนี่ย มันก็เฟืองข้างในมันก็หักนะครับ ก็เดี๋ยวก็แล้วแต่ลูกค้านะฮะ ถ้าอย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวผมก็จะปรับตั้งไปให้ ก็จะบินแค่ hop เดินทางเนาะ เปลี่ยน spindle เข้าไป main shaft ผมว่าเดี๋ยวเปลี่ยน main shaft ไปเลยดีกว่านะครับ ถ้าให้ดีให้มันเป๊ะๆ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรยังไงในคลิปหน้านะครับ เพื่อนๆก็ติดตามรับชมลำนี้นะครับ บิน hop เดินทาง นะครับ ใช้กับวิทยุ Fly Sky i6X นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ก็คงขอประทานโทษเพื่อนๆด้วย ที่หายไปหลายวันนะฮะ ก็ยังไงก็ยังไม่ลืมเพื่อนๆนะครับ ก็ยังมา มีงานเมื่อไหร่ก็มารีวิวมาอะไรก็ยังอยู่ตรงนี้ตลอดอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูฮอมือสองนะครับ ที่ผมมีอยู่นะตอนนี้เป็นตัว 500 นะครับคอบบ้า ใครสนใจก็ ทักกันเข้ามาลำนี้บินได้แน่นอนนะครับ การันตีเลยเอกสายหมุนเลยนะฮะ แต่ตอนนี้คือผมไม่ได้บิน แต่ถามว่าบินได้ไหมบินได้ ถ้าบินไม่ได้ผมไม่ขายนะฮะ ลำเนี้ยถ้าใครที่อยากได้นะครับใหม่ๆเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 60,000นะครับ พร้อมชุดไฟพร้อมอะไรหมดทุกอย่างทั้งกล่องทั้งอะไรไม่มีวิทยุนะครับ ตัวเนี้ย ผมตั้งไว้ที่ 25,000นะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ถ้าใครที่อยากได้นะครับ ก็ 25,000ลำสเกลแบบนี้นะครับคอบบ้า ก็ทักกันเข้ามานะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะส่งงานบินให้เพื่อนๆได้ดูนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
Pas de soleil, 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 pas de soleil.